เอาละครับทุกคน วันนี้เรามาคุยเรื่องสำคัญกันหน่อย สัญญาณทายญาณเตือนภัยธรรมชาติก่อนเกิดแผ่นดินไหว โดยเฉพาะในกรุงเทพของเราเงาเทยผู้ป่วยกรุงเทพแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวอาจจะดูเหมือนเกิดขึ้นแบบกระทันหัน แต่จริงแล้วธรรมชาติมักจะให้คำใบ้กับเราก่อน อย่างแรกเลย มาดูเรื่องพฤติกรรมของสัตว์กัน สัตว์ต่างด้านเนี่ยเขามีความรู้สึกไวต่ออันตรายที่จะเกิดขึ้นนะ ถ้าเราเห็นสัตว์เลี้ยงที่บ้านมีพฤติกรรมความแปลกแปลง เช่น สุนัขเห่าไม่หยุด หรือนกบินหนีไปที่อื่นกะทันหัน ให้สังเกตไว้เลย นี่คือระบบเตือนภัยล่วงหน้าของธรรมชาติ ต่อไประดับน้ำบาดาล Time Zone เจียงห้า ถ้าระดับน้ำในบ่อน้ำลดลงหรือเพิ่มขึ้นผิดปกติ อาจเป็นสัญญาณของแผ่นดินไหวได้ ถ้าบ้านใครอยู่ใกล้บ่อน้ำ ลองสังเกตระดับน้ำดู อาจจะช่วยให้เรารู้ตัวล่วงหน้าได้ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องสภาพอากาศแปลกๆกันบ้าง บางครั้งก่อนเกิดแผ่นดินไหว เราอาจจะสังเกตเห็นสภาพอากาศที่ผิดปกติ เช่นอยู่ดีอากาศก็สงบนิ่ง หรือมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน เหมือนกับว่าธรรมชาติกำลังกั้นหายใจ อีกสัญญาณหนึ่งที่สำคัญคือความผิดปกติของสนามแม่เหล็กโลก บางคนอาจมีอาการปวดหัว มึนหัว หรือรู้สึกไม่สบายใจก่อนเกิดแผ่นดินไหว ถึงจะไม่ชัดเจนมาก แต่มันก็เป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่ง สุดท้าย ฟังใต้ดิน ฟังเสียงเตือนหายไป ถ้าได้ยินเสียงดังครืนเบาๆ เหมือนมาจากใต้ดิน อาจเป็นสัญญาณเตือนแผ่นดินไหวได้ เหมือนกับว่าโลกกำลังกระแอมก่อนจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ สำหรับเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพ การรู้เท่าทันสัญญาณเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ ยิ่งเราเข้าใจและสังเกตธรรมชาติมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเตรียมตัวได้ดีขึ้นเท่านั้น ฉะนั้นหมั่นสังเกตสิ่งรอบตัวและดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ จำไว้นะครับ เราไม่ได้ต้องการให้กลัว แต่เราต้องการให้ตระหนักรู้ จนกว่าจะพบกันใหม่ ดูแลตัวเองและคอยสังเกตสิ่งรอบตัวด้วยนะครับ